อุโมงค์อินุนาคิ อาฆาตจะฆ่าให้ตาย คำสาปสั่งตายช่วยด้วย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ผมอภิชิตลิขิตลิ้มปรีชาครับ ชื่อเล่นบอสครับ
เกิดอะไรขึ้นอะ
คือว่า ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ก็ได้รับบทเป็นยูมะนะครับ จะเป็นคนที่ไปลองของแล้วก็เจอกับผีในอุโมงค์เข้า
อากินะ
ตอนมากับอากินะครั้งก่อนไม่มีแบบนี้นะ
รู้สึกว่าเป็นหนังที่น่ากลัว คือเป็นคนที่ดูหนังผีอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบหนังผีด้วย เรื่องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ สนุกดีครับ
ไหนดู
ถ้าไปดูในโรงเสียงกระหึ่มกระหึ่มเนี่ยก็คงจะต้องมีสะดุ้งมีร้องเหวอกันบ้าง ไม่ว่าจะเอฟเฟกต์หรือว่าเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ก็สนุกมากครับ
อันตราย ให้เจ้าบ้าทำอะไรของนายเนี่ย
ผมชอบฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ มันเป็นไคลแม็กซ์ที่ดีมากสำหรับตัวละครนี้ครับ เท่แล้วก็เดี๋ยวยังบอกไม่ได้ครับ ไว้ต้องไปดูกันในหนังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทำไมต้องเป็นอากินะด้วยวะ
หนังญี่ปุ่นเนี่ยมันหายไปจากบ้านเรานานมากแล้ว รับรองว่าคอหนังผีจะต้องถูกใจแน่นอนไม่ผิดหวังแน่ ฝากเรื่องอุโมงค์ผีดุไว้ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผม
เอ๊ะ นี่โคตะทำขึ้นมาเองหมดเลยเหรอ
อืม เป็นหมู่บ้านที่สาบสูญไปจากแผนที่ด้วย แต่ก็น่าจะอยู่แถวแถวแนวเขาแถวนี้นี่แหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญนะคะ พรประภาแสวงศักดิ์ค่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้จักเหรอ เป็นแหล่งรวมผีเฮี้ยนที่ดังมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้โทรศัพท์ต้องสาป
ปกติเราจะเห็นว่าในหนังผีเนี่ยก็จะมีเด็กที่แบบช่างรู้ช่างเห็นแบบตามวัยของเขา แต่พอเราจะต้องมาเป็นเขาจริงๆอ่ะมันยากกว่าที่เราคิดไว้ จะทำยังไงให้กลับไปเข้าใจเด็กในวัยนั้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
สุดยอด นี่มัน ของจริงเลยนี่นะ
ขอฝากนะคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ อุโมงค์ผีดุดุมากๆ ก็อยากให้ไปดูกัน เพราะว่าเรื่องผีของญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะห่างหายจากเมืองไทยเราไปนานมากๆแล้วนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ
ไม่ตลกเลยนะเว้ย
พี่ครับ
อุโมงค์ผีดุฉายแล้ววันนี้